เราจะมาทำ น้ำพริก คั่ว ครับ น้ำพริกนรก สูตรชาวดอยนะครับ จะมีนี่ครับ มี พริก นะครับ50 เม็ด กระเทียมอีก50 เม็ดครับแล้วก็ ใส่รวมก่อนนะครับ ใส่ปรุงรสก่อนนะครับ ใส่เกลือ แล้วก็ใส่ รส อูมามิ แล้วก็ใส่ นี่ครับ โอเค ทำให้มันละเอียดก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เลือกแล้วครับ ละเอียดหมดแล้วนะครับ ตั้งกระทะครับ เดี๋ยวก็ใส่น้ำมัน ใส่พอดีพอดีนะครับ ใส่ พริกนะครับ คั่วครับ <laughs> ยังไม่สะอาดเลยนะ ต้องใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวน้ำมันร้อนเดี๋ยวมันจะไหม้ครับ พริกนรกนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ใกล้จะกรอบแล้วนะครับ ทอดให้มันกรอบๆนะครับ น้ำพริกนรกนะครับ ถ้าใครอยากใส่กุ้งก็ใส่นะครับ ถ้าใส่กุ้งก็เป็นน้ำพริกนรกกุ้งนะครับใส่ปลาก็เป็นน้ำพริกนรกปลา อันนี้เป็นน้ำพริกนรกสูตรชาวดอยนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ